สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟจะมีชาวราศีเมษ ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ เป็นความรักในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนาะ เดินทางมาครึ่งปีแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย หลายท่านอาจจะรู้สึกหนักรู้สึกหน่วงนะคะ หรือว่าอะไรหลายอย่างมันค่อนข้างจะมีความยากลำบากเกิดขึ้นเนาะ เอ่อครึ่งปีหลังก็อาจจะยังยากอยู่นะคะ แต่เป็นการยากที่อะไรหลายอย่างมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ หรือว่าจะใช้คำว่ามันมีความเข้มข้นมากขึ้นก็ได้ เพราะว่าในตอนนี้นะคะ ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษอย่างเป็นทางการแล้วเนาะตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นหลายราศีจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น ซึ่งการเริ่มต้นใหม่ในที่นี้จะเป็นการเริ่มต้นที่จริงจังมากๆเลยเนาะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือว่ากดดันนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะนำพาคุณไปสู่เส้นทางที่เหมาะกับคุณมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจกับทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าดาวเสาร์จะเข้ามาอยู่ในเรือนไหนของพวกคุณ หลังจากนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้น แต่ว่าก็นำพามาสู่ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอ่านไพ่กันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ว่าความรักเป็นยังไงบ้างในช่วงมิถุนายนนี้ แต่ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาแล้วเป็นไพ่แปดถ้วยนะ บางท่านน่ะจะเลือกเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าเอ่ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มหัวจิตหัวใจของเรา หรืออาจจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เราอยู่ งั้นไม่อยู่ก็ได้ พอก็ได้ ถอยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเราที่เลือกเดินออกมาจากใครสักคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งเขาถอยออกไปจากเรา โดยที่ตัวของเราเองก็อาจจะไม่ได้พยายามรั้งเอาไว้อีกแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน อ่ะทีนี้มาดูพลังงานหลักกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเอ่ยเนาะในช่วงมิถุนายนนี้นะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ แต่ต้องระมัดระวังนะ บางทีเราอาจจะรู้สึกถอดใจไปก่อนนะคะ ก่อนที่อะไรหลายอย่างมันจะแย่เราอาจจะรู้สึกว่าเราหนีก่อนเพื่อนเลยดีกว่าอะไรเงี้ย บางทีมันก็อาจจะ น่าเสียดายสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าบางทีพอไปพิสูจน์ดูก่อนบางทีมันอาจจะดีก็ได้นะคะ สับแล้วนะ ก็ยังเป็นแปดถ้วยอยู่นะคะ บางท่านในช่วงนี้น่าจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากแบกรับอะไรแล้วหรือเปล่าเอ่ย ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่สี่ถ้วย น่าจะเกิดจากการที่เราเองก็รู้สึกไม่ได้อินเท่าเดิมแล้วไหม บางท่านที่เคยอดทนมานานสู้มานานหรือคาดหวังมานาน ณ จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่คุณรู้สึกว่า อะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ถูกอกถูกใจ หรือว่าเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในตอนนี้เราต้องการอะไรนะคะ เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่นำเสนอเข้ามาเหมือนเรายังไม่ได้อินเลยสักอย่างเนาะหรืออาจจะเป็นการที่เรานำเสนออะไรบางอย่างให้กับใครสักคนนึง แต่ว่าเขาก็เหมือนไม่มีคำตอบ จะรับก็ไม่รับ จะปฏิเสธก็ไม่ใช่ อนาคตเป็นยังไงก็ไม่มีคำตอบให้กับเรา ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเลือกที่จะหันหลังแล้วก็เดินจากไปก็ได้นะคะ ก็คือไม่ต้องพิสูจน์พิสูจน์อะไรอีกแล้ว ไม่ต้องไปพิชิตยอดเขาอีกแล้ว พอกันทีนะคะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นแปดถ้วยเอ่ย มันเป็นลักษณะของการที่เราอาจจะมีความเบื่อหน่าย หรือว่าเอือมละอาอะไรบางอย่างอยู่ในนั้นก็ได้เนาะ อ่ะ มาดูกัน เด็กถือเหรียญนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาบางท่านเหมือนมีความหวังเนาะ แต่น่าจะเป็นความหวังที่เราไม่อยากจะหวังเยอะหวังแรงหรือว่าเต็มที่อะไรมากมายเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น แต่ก็มีความคาดหวังปรารถนาอยู่ในใจเนาะ บางท่านอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีอายุต่างกันนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรผสมกันก็ได้ ตามมาด้วยสองถ้วยก็ยังรักอยู่นี่นา สองถ้วยแปดถ้วยมาเจอกันบวกกันได้สิบถ้วย คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกหัวใจพองโตเนาะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณมีความคาดหวังกับเขาเอาไว้ค่อนข้างสูงก็ได้ บางท่านอาจจะอยากแต่งงานสร้างครอบครัวอยากมีอนาคตกับเขา อยากมีความสัมพันธ์ที่เต็มที่กับเขา แต่ว่าสิ่งที่ได้มามันยังไม่เติมเต็มหรือเปล่า ความรู้สึกของคุณในใจเป็นไพ่สองถ้วยเหมือนคุณก็รู้สึกว่าคุณรักเขาอะเนาะ รู้สึกเหมือนเข้ากันได้ดีนะคะ เป็นคนที่คุยแล้วยังอยากจะคุยอยากจะคุยต่อไปเรื่อยๆ The Empress ด้วย แล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือเหรียญ มันไม่เคยสบายใจได้เลยสักวันหรือเปล่า ขอหนึ่งใบให้แปดถ้วยหน่อย แปดถ้วยคืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเหมือนเราพูดออกไปเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ในตอนนี้ก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรและ ปล่อยๆมันไปเนาะ เห็นไหม ห้าดาบ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกถอดใจนะคะ เหมือนพ่ายแพ้ เหมือน เหมือนยอมแพ้ดีกว่า ก็คือเหมือนเราอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเต็มที่แล้ว ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าไม่เห็นคุณงามความดีกัน หรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ก็คงจะต้องพอดีกว่าเนาะ แต่บางท่านถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ที่มีใครสักคนนึงเขาถอยออกไปจากคุณ บางทีคุณอาจจะเพิ่งเริ่มเข้าใจตัวเองก็ได้นะคะ ว่าเขามีความสำคัญกับคุณมากแค่ไหนเนาะ เพราะอาจจะเป็นการที่เราเริ่มสับสนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาหายไปไหนจะทำอะไรจะกลับมาอีกไหมนะคะ เอ่อ ทีนี้หวั่นว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะอยู่ในชีวิตของกันและกันมานานพอสมควรแล้วเนาะ บางท่านอาจจะเคยคบกันเคยคุยกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์วนไปวนมา เป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องเล่าอยู่ในนั้นนะคะ มีประสบการณ์ต่างๆอยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เออ แต่ทีนี้มันไพ่ The Empress แล้วก็หนึ่งไม้เท้าเข้ามา คือบางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราเองก็อาจจะมีตัวแปรอื่นเข้ามาเหมือนกันเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นการเปรียบเทียบนะคะ ว่าเออความสัมพันธ์นี้มันดูจะไปต่อได้ยาก มันเติมเต็มไม่ได้ แต่อีกคนนึงให้เราได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออตรงนี้มันเหนื่อยเกินไป เหนื่อยแล้วมันจะได้อะไร ก็เป็นไปได้เหมือนกันหรือบางท่านอาจจะเป็นการที่เราก็ยังรู้สึกว่าเขาอะยังมีคุณค่ากับเราอยู่มากนะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็มีคุณค่าเหมือนกันนะคะ เลยอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ หรือว่าอยากจะให้ตัวเองดูมีตัวตน หรือว่ามีบทบาท มีความสำคัญมากขึ้นก็เป็นไปได้ เอ่อ ขอหนึ่งใบให้ The Empress หน่อย The Empress นี่คืออะไรเอ่ย ควีนถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนแปดดาบ โอเค เออ สี่ไม้เท้านะคะ คือหวานมองว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะมีจุดหนึ่งที่คุณพยายามจะคุยกับเขา พยายามเคลียร์นะคะ หรืออาจจะเป็นเขาที่พยายามคุยกับคุณก็แล้วแต่บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกัน แต่ที่แน่คือว่าคนที่พยายามจะคุยอะค่ะ อาจจะพยายามใช้ไม้ตายขั้นเด็ดขาดแล้ว เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแปดดาบอยู่ดีนะคะ ยังเป็นสถานการณ์ที่เหมือนถูกบล็อก ถูกปิดกั้น ถูกปิดใจยังก้าวข้ามผ่านไปไม่ได้สักทีนะคะ สิ่งที่ปรารถนาเอาไว้มันก็เลยยังดูครึ่งๆกลางๆอยู่เนาะ อาจจะเป็นคุณที่เลือกถอยออกมาเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันก็คงจะสุดทางได้เท่านี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นเขาที่ถอยออกไปจากคุณด้วยเหตุว่าเออคุณอาจจะไม่ตอบโจทย์หรือว่าไม่สามารถให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้เนาะ ทีนี้ไปดูเขาเลยว่าเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ นึกถึงเขาไว้เนาะ The Fool ค่ะ ดูล่องลอยนะคะ ดูอิสระเสรีนะคะ จริงๆมันไพ่ The Fool ไพ่เลขศูนย์ คือหวานรู้สึกว่าในตอนนี้เขาน่าจะอยู่ในจุดที่เขาพยายามจะไม่คาดหวังไม่ยึดติดอะไรนะคะ อยากจะทำตัวชิลๆสบายๆให้มันเป็นไป คือวันนี้สบายใจก็ไปต่อ อยากทำอะไรก็ทำ อยากกินอะไรก็กิน อยากไปไหนก็ไปนะคะ ชีวิตไม่มีขีดจำกัดก็คือทำอะไรก็ทำไปเลย แต่ถ้าวันไหนที่รู้สึกไม่สบายใจค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ ซึ่งไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ จริงๆลึกๆในใจก็ไม่ได้ดูอิสระอย่างสิ่งที่พยายามอยากจะเป็นหรอกค่ะ มันมีความรู้สึกมากมายอยู่ในนั้น จริงๆไพ่ควีนถือไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่คิดเยอะเหมือนกันนะ คิดเยอะอารมณ์ร้อนใจร้อนอยากจะให้ทุกอย่างมัน perfect เหมือนกัน แต่ว่าบางทีพอยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างมากไป ก็อาจจะทำให้เครียดนะคะ สิ่งที่แสดงออกมากับสิ่งที่คิดอยู่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็น The Fool เอ่ยสามถ้วยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีโอกาสได้กลับไปคืนดีกัน กระชับมิตรความสัมพันธ์นะคะ และอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขามีโอกาสได้เข้าสังคมมากขึ้น พบเจอเพื่อนใหม่ก็ได้เนาะ คิงถือถ้วยนะคะ บางท่านอาจจะฝึกชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะ แล้วก็สิบดาบ มีไพ่คิงถือไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะ เอ่อ คือหวานรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนมีใครบางคนจับตาดูเขาอยู่เนาะ อาจจะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรมากมาย ไม่เดินหน้า ไม่ถอยหลัง ไม่ทำอะไร ยังไม่ได้ปล่อยวางนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้พยายามทำอะไรแล้ว ไม่รู้เป็นคุณหรือเปล่านะ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวธาตุไฟด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้ นี่เห็นไหม เออ เป็นลักษณะของการของใครบางคนที่หันมามองเขาอยู่ อาจจะไม่ได้กระโตกกระตากอะไร อาจจะเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานานแล้วก็ได้นะ บางความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียว แล้วก็สงบนิ่งนอนนิ่งแบบนี้นะคะ นอนจมกองเลือดแล้วก็ยังไม่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา คือหวานรู้สึกว่าลึกๆในใจของเขาว่าจริงๆก็มีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกเป็นทุกข์และไม่สบายใจแหละ แต่ว่าชอบทำตัวเหมือนไม่ได้ยึดติดอะไร ทำตัวชิลๆสบายๆ เหมือนไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้กังวลเยอะ ไม่ได้อะไรเลยอะค่ะ เอ่อ ภาพที่แสดงออกมาก็เลยเหมือนคนที่แบบดูเรื่อยๆกับชีวิตมากกว่า เลยทำให้อีกคนนึงอาจจะมีความเป็นกังวลก็ได้เนาะ กับปัญหาที่มันเกิดซ้ำๆซักๆซ้ำๆซากๆนะคะ แต่ขอหนึ่งใบให้ โอ้โห สิบไม้เท้า แสดงว่าหนักใจอยู่เหมือนกันนะ ขอหนึ่งใบ The Fool หน่อย The Fool จริงๆแล้วต้องการอะไรจ๊ะ Queen ไม้เท้าค่ะ จริงๆก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้ากันได้จริงๆอะนะคะ เป็นไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่ ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคู่กัน แต่ว่าเป็นใครบางคนที่รู้สึกดึงดูดนะคะ ลึกๆในใจก็มีความปรารถนาไม่ต่างจากอีกฝั่งหนึ่งหรอกนะ คือหวั่นว่าเขาน่าจะรู้แหละว่าจริงๆแล้วอีกฝั่งหนึ่งต้องการอะไร ถ้าเป็นคุณก็คงจะรู้นะคะว่าคุณต้องการอะไร แล้วเขาก็มีความปรารถนาคล้ายๆกันหรือเหมือนกัน เป็นเรื่องเดียวกัน แต่ ก็อาจจะอย่างที่บอกแหละบางทีพอคิดเยอะคาดหวังความ perfect แล้วกลัวมันจะไม่เป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนู้นหรือการเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปเป็นอีกจุดหนึ่งก็รู้สึกไม่มั่นใจ ก็เลยไม่อยากจะคาดหวังและยึดติดอะไรนะคะ ก็คือล่องลอยเป็น The Fool ไปดีกว่าเนาะเหมือนคนไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะไพ่ใต้สองไพ่แปดเหรียญนะคะ บางทีสถานการณ์หลายๆอย่างมันอาจจะ มันอาจจะเป็นไป เรียบๆแบบเนี้ยมานานมากแล้วก็ได้นะ การจะกระโดดจากจุดหนึ่งไปเป็นอีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับเขา เป็นเรื่องที่เขาค่อนข้างจะกังวลอยู่ก็ได้นะคะ เป็นไพ่คิงถ้วยเนาะ อ่ะทีนี้ดูเลยนะคะ ว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณนะ เรื่องเราสอบฟังกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะ ราศีเมษในช่วงสามปีนี้อาจจะรู้สึกเหมือนเจอศึกหนักสักนิดนึงเนาะ ความอึดอัดกดดันนะคะ เพราะว่ามีดาวเสาร์เข้ามาอยู่ทับราศีของคุณหรือว่าทับลัคนาของคุณก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกถึงความยากลำบากนิดนึงเนาะ ส่วนราศีธนูเดี๋ยวนะขอดูให้ ราศีธนูจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ หรือว่าการเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่มีความยากลำบาก ความรักในที่นี้จะไม่ได้เป็นความรักแบบคู่ชีวิตนะ แต่จะเป็นลักษณะความรักแบบเพิ่งคุยกัน เพิ่งสานความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์งงๆ ความสัมพันธ์ที่แบบยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีความกดดันเข้ามาเกี่ยวข้อง เอ่อ ความสัมพันธ์ที่แข็งแรง บางทีอาจจะได้ up level ไปเลยนะคะ ก็คือข้ามเส้นกระโดดข้ามไปเลย แต่ว่าความสัมพันธ์ที่มันเปราะบางหรือว่าไม่ค่อยแข็งแรงก็ต้องระวังนะคะ เพราะบททดสอบจะเข้ามาเต็มที่นะคะ ก็คือสามปีนี้ ก็เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วกันเนาะ ส่วนราศีสิงห์ ราศีสิงห์จะเป็นในเรื่องของความคิดความเชื่อหรือความก้าวหน้าในชีวิตของคุณเนาะ หรือความศรัทธาอะไรบางอย่างของคุณก็ได้นะคะ หลังจากนี้คุณอาจจะมีความกดดันอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรู้สึกลึกๆในใจของคุณ มันเป็นลักษณะของความคิดหรือว่าความศรัทธา ความมั่นใจ ความเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยเชื่อมั่นคุณอาจจะมีบททดสอบอะไรต่างๆเข้ามา แล้วทำให้คุณเหมือนต้องมาทบทวนใหม่อีกรอบที่เราเชื่อมาที่เราคิดมาที่เรามั่นใจเหลือเกิน มันใช่แบบนั้นหรือเปล่านะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณเนาะ เรื่องราวสอบฝั่งกันได้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครไหนก็ได้เนาะชาวราศีสิงห์บางท่านอาจจะเริ่มคิดในเรื่องของการเรียนต่อศึกษาต่อนะคะ หรือว่าเดินทางไกลย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยเป็นไปได้หมดเลยเนาะ ถ้าในช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่แต่ประเทศไทยคุณไม่อยากไปไหนอีกเลย หลังจากนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไปไกลๆก็ดีเหมือนกันนะ การอยู่แต่ที่เดิมๆวังวนเดิมๆอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์คุณอีกแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือใครที่อยู่ต่างประเทศมาตั้งแต่เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าทั้งชีวิตคืออยากจะอยู่แต่ต่างประเทศณจุดจุดหนึ่งคุณอาจจะเริ่มตั้งคำถามนะคะ ว่าจริงๆแล้วนี่มันคือชีวิตของเราจริงๆหรือเปล่า ความอึดอัดความยากลำบากที่เกิดขึ้นนี้ เพราะว่าเรายังยึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าด้วยนะคะ สี่เหรียญค่ะ ก็ยังรู้สึกนะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ อืม เจ็ดถ้วยนะ บางท่านถ้าเป็นความสัมพันธ์ในอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกอยู่คุณยังเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขานะคะ น่าสนใจมาก แต่ก็อาจจะยังไม่ได้มากพอถึงขั้นที่เขาจะไขว่คว้าหรือว่าจริงจังขนาดนั้น ถ้าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกค่อนข้างเยอะ คุณเป็นคนที่น่าสนใจค่ะ แต่ว่าเขาก็อาจจะยังไม่ได้มั่นใจ คือไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ได้ชอบคุณมากกว่าคนอื่นนะ แต่วันมองว่าบางทีเขาอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าการตัดสินใจเนี่ยจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกหรือว่าผิดนะคะ คือยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่เนาะ ว่าจะออกมาเป็นบวกหรือเป็นลบนะคะ Justice บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล เอ่อ ในช่วงเวลาที่คุณพยายามจะกักอารมณ์กักความรู้สึกของตัวเองมันอยู่ในที่ของตัวเองนะคะ หวังว่าเขาเองก็ยังอยากที่จะเข้าหาคุณอยู่นะ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะทำความรู้จักกับคุณนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าอารมณ์ความรู้สึกของเขามันยังดูเล่นๆอยู่เนาะ อาจจะยังดูไม่ได้จริงจังหนักแน่นหรือคาดหวังอะไรได้มากขนาดนั้นนะคะ เป็นไพ่เด็กถือถ้วยคืออยากสบายๆมากกว่า คือคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะ แล้วเขาเองก็อยากจะทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นด้วยเช่นกัน แต่อย่างที่บอกนะคะ ว่าคุณยังถามหาความแน่นอนจากเขาคนนี้อาจจะยังไม่ได้ บางท่านถ้าเพิ่งคุยกันหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อาจจะต้องเผื่อเอาไว้นิดหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งทุ่มไปสุดตัวขนาดนั้น เพราะว่า ทุ่มไปแล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนหนักที่เราอยู่คนเดียวเนาะ บางท่านที่เคยทุ่มไปแล้วตอนนี้อาจจะเริ่มถอยห่างออกมาแล้วก็เป็นไปได้นะคะ แต่ใครที่เขาหรือสานความสัมพันธ์กันจริงจังแล้วผมมองว่าเขาเองในตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในจุดที่ไม่ได้อยากจะทะเลาะหรือว่าทำอะไรให้มันดูแบบเข้มงวดมากนักนะคะ อยากจะทำให้บรรยากาศมันดีมากกว่า ถึงแม้ว่าในตอนนี้มันอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตึง แล้วก็รักษาผลประโยชน์ของตัวเอง แต่ว่าเขาก็รู้นะคะว่าคุณต้องการอะไรอย่างที่บอกแหละ แต่ว่าเขาเองก็ ยังอยู่ในจุดที่ยังพยายามที่เล่นทีจริง หรือว่ายังไม่อยากที่จะทำอะไรให้มันแบบจริงจังขนาดนั้นนะคะ หรือว่าแบบเครียดขนาดนั้นเนาะ ทีนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ห้าถ้วยด้วยนะคะ บางท่านถ้าเคยทะเลาะกันมีปัญหากันหรือมีอะไรบางอย่างที่ไม่สบายใจซึ่งกันและกันเขาน่าจะยังรู้สึกแย่หรือว่ายังโฟกัสกับเรื่องราวเหล่านั้นอยู่เนาะ หรืออาจจะเป็นการโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์สิ่งดีก็เลยถูกลดทอนลงไปนะคะ หรือไม่ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งคุยคุยกัน บางทีเขาอาจจะยังมีอดีตอะไรบางอย่างที่เขายังปล่อยวางไม่ได้เนาะเลยทำให้เขายังไม่สามารถที่จะหันมาโฟกัสคุณได้อย่างเต็มที่ขนาดนั้นนะคะ อืม ขอหนึ่งใบให้ Justice หน่อย Justice กำลังชั่งใจอะไรเอ่ย เด็กถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ อัศวินถือเหรียญนะ ควีนถือเหรียญ อืม Magician นะคะ โอเค หวานมองว่าเขาก็น่าจะคิดมาดีแล้วเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นการคิดชั่งใจว่าจะรับมือยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์หลังจากที่คอยสังเกตการมานานแล้วเนาะ เออคือหวานรู้สึกว่าถ้าคุณสนใจเขา คุณโฟกัสมาที่เขา เขาก็จะจูนกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าอารมณ์ความรู้สึกอาจจะต่างกัน คุณอาจจะมีความปรารถนาใดๆก็แล้วแต่เกี่ยวกับเขาเหมือนโลกทั้งใบคุณอาจจะเป็นเขา โลกทั้งใบเขาก็อาจจะเป็นคุณ แต่อาจจะไม่ใช่คุณทั้งหมดที่เป็นโลกใบนั้นก็เป็นไปได้ คือไม่ได้หมายความว่าเขาจะมีคนอื่นนะ แต่หวานมีความรู้สึกว่าเขาจะยังดูเบากว่าคุณเยอะ อืม คือถ้าคุณทุ่มไปที่เขาทั้งหมด สิ่งที่คุณได้กลับมา คุณอาจจะรู้สึกว่า เออ ทำไมเขาไม่ได้เห็นให้เราหมดอย่างที่เราทุ่มให้กับเขาอะ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะเป็นไพ่ควีนถือเหรียญว่าไม่แน่ใจว่าเขาเคยพูดหรือเคยคุยหรือเคยตกลงกับคุณไปแล้วหรือยังว่า วัตถุประสงค์ของเขาคืออะไร เจตนาของเขาคืออะไร ความต้องการของเขาคืออะไร เพราะจริงๆเป็นไพ่ควีนเหรียญนะ อาจจะเป็นลักษณะของการที่เคยคุยไปแล้ว พูดไปแล้วนะ แต่ว่า ก็ไม่อยากพูดอีกแล้ว เพราะว่าถือว่าพูดไปแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นไพ่ Magician ก็ยังอยากที่จะใช้กลยุทธ์กับความสัมพันธ์นี้ ก็คือยังอยากจะเลี้ยงความสัมพันธ์นี้ต่อไป หรือทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะปล่อยวางอะไรไปเนาะ เออแต่ไพ่กระสอบเป็นไพ่ห้าถ้วย บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีบาดแผล มีเรื่องราวในอดีตค่อนข้างเยอะนะคะ หรือถ้าเราเขาไม่เคยมีอดีตซึ่งกันและกันอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเขาเองก็ได้ และมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ทีนี้แนวโน้มหน่อยละกันนะ ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย สี่ถ้วยนะคะ สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ค่อยได้ถึงใจนะ เป็นลักษณะของการรอแล้วรอเล่าก็ไม่เห็นเป็นในสิ่งที่คาดหวังสักทีนะคะ เด็กถือไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟด้วยกันเองเนาะ เออ โอเค ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มองว่าความสัมพันธ์ของหลายๆท่านอาจจะไม่ได้ฟินอะไรมากมายขนาดนั้น เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้ถูกอกถูกใจ หรือว่ายังไม่รู้ว่าจริงๆเราต้องการอะไรเนาะ มันเลยดูค้างคานะคะ ยังไปต่อด้วยกันอยู่ไหม ก็ยังเห็นยังไปอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นการไปแบบลุ่มๆดอนๆ กระท่อนกระแท่นนิดนึงเนาะ เพราะว่าปัญหาของเราอาจจะไม่ใช่ปัญหาของเขา ปัญหาของเขาก็ไม่ใช่ปัญหาของเราเหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะของการที่ฉันก็ทำดีที่สุดแล้วจะเอาอะไรมากกว่านี้อีกก็มันทำได้แค่นี้เนาะ เอ่อบางความสัมพันธ์อาจจะมีช่วงเวลาที่เงียบหายกันไปนะคะไพ่ The Death ปรากฏขึ้นมา ถึงกับจบเลยไหมหวั่นว่าอาจจะเป็นณช่วงเวลาหนึ่งอาจจะเงียบกันไปพักเบรกกันไปนะคะแต่ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์แบบโผล่โผล่ด้วยบางทีไปได้ก็ยังมาได้อยู่นะคะหรือว่ามาได้ก็อาจจะยังหายไปได้อยู่เหมือนกันใครที่เคยหายไปนานในช่วงนี้อาจจะอยู่ดีโผล่กลับเข้ามาแล้วก็หายไปอีกรอบหนึ่งก็ได้เนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนถือถ้วยก็อาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจอยู่นะคะเป็นความรักที่ยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าก็มาพร้อมกับความกังวลใจด้วยเช่นกันทีนี้เดี๋ยวมาดูคำแนะนำหน่อยนะว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Open up นะคะถึงเวลาต้องเปิดแล้วไหม เปิดความกลัวหรือว่าอะไรบางอย่างที่ทำให้เสียอกเสียใจออกมานะคะ การถูกปฏิเสธหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มัน มันทำให้รู้สึกผิดหวังอะหวังว่าต้องเปิดบาดแผลออกมาแล้วก็ค่อยๆซ่อมแซมเยียวยาความรู้สึกเนาะความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีแรงดูดซึ่งกันและกันนะคะถ้าให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันแล้วกันเนาะ ให้อิสระความสัมพันธ์นี้เยอะค่ะอย่าบีบคั้นกดดันหรือว่าครอบงำหรือพยายามผูกมัดอะไรมากจนเกินไปนะคะเพราะบางทีพอพยายามดันความสัมพันธ์มากเกินไปอาจจะรู้สึกเหมือนถูกผลักออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้เพราะว่าในช่วงนี้อาจจะยังมีสิ่งเร้ามีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้รู้สึกกดดันได้ค่อนข้างเยอะนะอาจจะเป็นคำพูดคำจาของคนรอบตัวหรือเป็นสถานการณ์หลายๆอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเออไม่เห็นเป็นอย่างที่คิดเลยนะคะแต่ถ้ามองดูดีๆความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยังตอบโจทย์อยู่ก็ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้สามารถทำให้เราได้ดั่งใจทั้งหมดขนาดนั้นคืออย่างที่บอกนะคะว่าช่วงเดือนนี้อาจจะทำให้รู้สึกว่าอะไรหลายอย่างไม่ค่อยฟินเลยไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยแต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องเลิกกันนะคะ คือหวานมองว่ายังพยายามประคับประคองกันไปได้ถึงแม้ว่าในบรรยากาศเนี้ยมันจะยังไม่ได้แบบ in in love อะไรกันมากมายขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ยังมีแรงซึ่งกันและกันถ้ายังพยายามประคับประคองกันไปหรือว่าอะไรที่ให้โอกาสกันได้ให้อภัยกันได้และลองให้อภัยกันดูบางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะปลุกให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะแต่ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ control นะคะหลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการผูกมัดซึ่งกันและกันค่อนข้างเยอะความรู้สึกอึดอัดกดดันหรือความคาดหวังของใครบางคนอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอยู่ในจุดที่มันหน่วงโดยที่ไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันบางทีรักมากเกินไปก็อาจจะทำให้รู้สึกบีบคั้นตัวเองมากจนเกินไปด้วยเช่นกันนะอย่างที่หวานเคยบอกหลายครั้งนะคะว่าอาจจะต้องลองดูพื้นดวงของเราว่าเรามีพื้นดวงแบบไหนถ้าเราเป็นดวงคู่ง่ายก็อย่าไปทำให้มันยากนะคะเพราะทุกครั้งเวลาที่เราทำให้มันยากเราพยายามประคับประคองพยายามทำนู่นทำนี่ทำทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นการผลักเขาออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าดวงเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะพอเราเดินออกนอกเส้นทางกว่าจะไปถึงเป้าหมายมันก็ค่อนข้างยากนะคะหรือบางทีอาจจะหลงทางไปเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าถ้าเราเป็นดวงคู่ยากบางทีการที่เราต้องพยายาม ประคับประคองความสัมพันธ์หรืออยู่ในจุดที่เราจะอึดอัดบ้างทรมานบ้างหรือว่ากดดันบ้างมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดินไปตาม จี พี เอส ของตัวเราเองดีกว่าเพื่อให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายของเราได้ง่ายมากขึ้นเนาะโอเคค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะผ่านมาครึ่งปีแล้วนะเหลืออีกครึ่งปีที่เราจะต้องต่อสู้กันต่อไปนะคะสถานการณ์หลายอย่างในช่วงหลังจากนี้อาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้นยังไงก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะขอให้ก้าวข้ามผ่านปีนี้ไปได้อย่างราบรื่นสดชื่นแจ่มใสละกันเนาะคลิปนี้นะคะหวานขอบอกโปรนิดนึงเนาะเป็นโปรที่เปิดในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะตอนนี้หวานกำลังทำการดูดวงแบบใหม่นะคะเป็นรูปแบบใหม่เนาะเป็นการดูชาร์ตพื้นชีวิตในรูปแบบของข้อความนะคะหลายๆคนสอบถามมันเข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะว่าเออไม่สะดวกในการโทรคุยสามารถรับเป็นแบบข้อความได้ไหมเป็น paper ได้ไหมตอนนี้เปิดแล้วนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะซึ่งการดูเป็น paper นี้นะคะทุกคนจะได้รับคำทำนายเป็นแบบไฟล์นะคะสามารถเอาไปดูซ้ำอ่านซ้ำกันได้ตลอดทั้งชีวิตเลยนะคะเพราะว่านี่การดูพื้นดวงของคุณเป็นการดูสิ่งที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่วันที่คุณเกิดนะคะดูแค่ครั้งเดียวเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนเดิมและไม่มีทางเปลี่ยนไปเลยนะคะเพราะนี่การดูพื้นดวงของคุณเนาะแต่ว่าหวานจะมีการอัปเดตในส่วนของดวงรายปีเข้าไปให้ด้วยนะคะซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยค่ะใครที่ไม่สะดวกในเรื่องของการโทรคุยและอยากจะรับเป็น paper รับเป็นคล้ายๆกับคำทำนายที่สามารถเอาไปอ่านซ้ำได้ก็ลองดูโปรนี้ละกันนะคะซึ่งตอนนี้เป็นราคาเปิดตัวนะคะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอท ไนน์ทีน ทาโร่ สิบเก้า ได้เลยนะคะ